มื้อนี้กี่บาทมาดูกัน ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามฉัน เพราะพวกเธอจะติดใจ เมนูอะไรจะมันเผ็ดอร่อยและง่ายขนาดนี้ เตรียมพริกกับผักหอมหั่นเพียงข้อนิ้ว
หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ชิวๆก่อน บัดทีนี้ก็มาเตรียมไข่สัก 3-4 ฟอง จะไข่เป็ดไข่ไก่ก็แล้วแต่น้องๆสะดวกเลย
เสร็จแล้วก็ปรุงผงชูรสกับน้ำปลา
น้ำตาลอีกหน่อยนะเพื่อความนัว
แล้วเอาส้อมจิ้มให้ทั่วพอไข่แตกนิดๆ เสร็จแล้วไม่ต้องคิดเทลงกระทะเลย เป็นจั่งใดฟินบ่ เสียงกระทะสู้ เมนูนี้เราอยากบอกถึงความฟิน หอมจริงๆ กลิ่นไข่กับต้นหอมเนี่ย อย่าไปใช้ไฟแรงเด้อ ใช้ไฟกลางๆ ทอดให้มันนานๆ ไข่จะได้ไม่กระด้าง ใครเป็นเหมือนฉันบ้างชอบกินไข่ ทำแบบนี้ทีไรฉันไม่เคยเบื่อเด้อ เมนูไข่ฉันมีหลากหลายนะพวกเธอ อยากเห็นแบบใดลองว่ามาเด้อ ฉันจะทอดให้เบิ่ง สุกพอประมาณแล้วพลิกกลับ แตะๆ จับๆ ดูว่ามันได้ยัง ทอดให้เป็นมันจะบ่ติดกระทะเด้อ
เห็นบ่พวกเธอ ฉันทอดฟูๆ
ลองทอดตามฉันดูจะได้แบบนี้เลย มื้อนี้ฉันใช้ไข่ไปแค่ 3 ฟอง ได้เมนูที่น่ามองไปแค่ 15 บาท รสชาติก็อร่อยประหลาดอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้ใดอยากกินคือฉันก็ลองเฮ็ดเบิ่ง 15 บาทเป็นอะไรที่อร่อยอย่างคาดไม่ถึง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อเพื่อนๆ เป็นจั่งใดมักนำบ่เมนูนี้ ส่วนฉันคนนี้เฮ็ดกินบาดใดแซ่บบาดนั้นค่ะ อร่อยบ่มีผิดหวัง